นี่นะครับสามือนี่ที่เราจะสูบเนาะ สาน้อยๆนี่ครับ นี่เนาะ
ไม่
เอาไว้เอาไว้
<laughs> สองโต๊ะ
ปาดทั่วใส่โล่ครับปลาข้าวตัวนี้ ลูกโดดกับมี่นะมึง
เขาก็ลงน้ำไปใส่เลย
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาหาสูบปลาอยู่หน้าพะลุงเนาะครับเนาะ สูบกินนี่แหละครับ ก็ มาน้ำพ่อเนาะนะครับ
สวัสดีครับ
พ่อกำลัง หาใส่เบ็ดปลาไหลครับพ่อ
ได้ไปอะไรลองมึงสักก่อน <laughs> อันดับแรก
หน้าพะลุงนี่ เป็นพื้นที่ถ้ำครับเพิ่นเฮ็ดคันดินสูงๆไว้เนาะบ่ให้น้ำท่วมครับแต่ว่า พื้นที่ที่เป็นทุ่งนานี่ น้ำท่วมทุกปีครับ แล้วที่นี่ปลามันก็มาน้ำน้ำแล้วเนาะปลาทางนี้มันก็เลยหลายครับ ก็เลยจะมาสูบปลากับพ่อลุงมานี่ ผู้จัดการก็มาครับมื้อนี้ จักหน่อยก็ลงน้ำครับเพิ่นนี่ มักลงน้ำครับ มื้อนี้เราใส่เหยื่อหมูครับ เหยื่อเนื้อหมูนะครับ ปลาไหลมักอยู่ครับเหยื่อหมูนี่
ตัวยังวะ
กินแล้วหลังแรกเรา
บ่เนาะ
เอา ดึงขึ้นง่ายแท้เอาอยู่ตัวน่ะ โอ้ยเสียงเขาเจ้ากระโพกไล่ นกครับ เอาก็ขึ้นง่ายอยู่แล้วพ่อ โอ้สวยอยู่ ก็อ่อนได้แหล่แล้ว กินโดนเลย เอาหางขาด
อะไรกินกินนั่น
<laughs>
โอ้มันเขา
อีกตัวหนึ่งครับ ดึง
มา โอ้
ไงวะ
ไงแห้งโอ้
ตายตาย ปอดไปแห้งแท้
อันนี้ต้องตก
เสียขาดได้เด้อตัว
ขาดได้เลย
ปลาตัวใหญ่นี่
แห้งแห้งแห้ง
แห้งมันยังหลายอยู่ เพราะว่าตัวใหญ่ว่าซั่นครับ มันสู้มือแห้ง
ดึงบ่ได้
ดึงบ่ได้เลย ดึงนี่ขาด ตีนถือเปล่าโอ้
เอา เอา
โห
เอาพอละ
เดี๋ยวปาดทั่วตัวนี้ <laughs>
นี่แต่พอเท่า
โอ้หนักเติบเด้เครื่องโล่ได้บ่พ่อ
ได้6 ขีด
ปาดทั่ว วายุมันคือดึงบ่ขึ้น
<laughs> จะปูเอียนเขา เห็นปะ ใหญ่กว่าหมู่ที่สุดแต่พัฒนามาปีนี้
<laughs>
<laughs> 5 ขีด
ปลาไหลถึกเบ็ดนี่ ตัวใหญ่ซะนี่บ่ค่อยเห็นปานใดครับอ่ะสองตัวแล้ว
ตัวละ กินสวยแล้ว
ไหลขึ้นมาดอก
นี่เนาะครับสามมื้อนี้ที่เราจะสูบเนาะ สาน้อยๆนี่ครับ นี่เนาะ แต่พ่อลุงว่ามีป่าอยู่ครับน้ำมันท่วมทุกปีเนาะทางนี้เนาะ <laughs> จะมีปลาปานใดเนาะ
พ่อจ๋า พ่อรีบพ่อเก็บของอยู่ ว้าว จับได้บ่พ่อ
บ่ไปจับมัน
เป็นหยัง
ปลาซ็อกเกอร์
มันอันตรายสิ
อู้ได้บ่
เอ้ย
โอ้ย
<laughs>
จับ
จับบ่ทันสักเที่ยเว้ย
เอาให้อยู่สิเอา
ไปแล้วหาพ่อลุงไปแล้ว
เอาตัวยึดทั้งโคก
บ่ได้กินดอก ฟังน้ำเหอะลูก
ตามตาได้ลูก
อุ้ย
นั่นแหละ
อย่าโดดใส่ต่อเด้อนางเด้อ
วางมือ ต้องงัดมือพี่ สวยเนาะ
เดี๋ยวนะคะ
จำข้ามมา
เฮ้ย
เอาลูกสอง เรื่องของแก้มครับพ่อเด้อ
ไม่ได้ไป ไปหน่อย
โอ้
ปล่อยตัวจับอะไร
ธรรมดา
ลูกสีหาไปลูกสี
เจองานยากเลย
ม้วนลงมานี่ ธรรมดาว่ะ
รถไถต่ำลงหมดเลย เขาในใจ
ไป
ตัวน้อยๆมันจะ ขยันแท้
ไป จับน้ำส้ม
นี่ปากกาเตียงไงหมดเลยเลย
โทรศัพท์เนี่ย ตาสิอยู่ข้างในบ่าว พูดแล้วคือแข้ง
สวยงาม
โอ้นี่เด้
โอ้อย่างไงตัวนี้ โอ้ทางผีกันไง มันมีอยู่ป่าแต่ว่ามันเอามาใส่ทางใหญ่ได้ป่ะทางหน่อย จะโดดออก
ก็ยังว่าเวลาเขาสูบน้ำปั๊บเลยมันสิมาโลดมันสิขึ้นหนีโลด
เฟรเต้ กูเว่น
แต่ว่าได้ยินเสียงเครื่อง
จะออก
เกิดอยู่ข้างใน
ไม่
เอาไว้เอาไว้
สองตัวเอ้ย
เนี่ยเห็นป่ะ
โอ้ขาดขวดบ่ถึงเขาบ่ได้นะป่ะ
เต็มไป
ปลามื้อนี้เราได้ส่ำนี้แหละครับบ่ได้หลายเนาะเพราะว่าปลาเราเอาบ่ได้ครับมันเข้าไปใน รากไม้นี่ครับขอนไม้นี่มีแต่ขอนใหญ่ๆแล้วเราขยับบ่ได้เลยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้าง หนักครับดินก็ถมอยู่เนาะก็เลย
เรียน ลูกตัวเอง
บ่สามารถที่จะเอาปลาส่วนหลายได้เลยครับ
หยุดลงได้
ได้ลูกเข็ง
อยู่ในนี่ ก็บ่เป็นหยังครับปลาที่เราได้มื้อนี้ก็แบ่งๆกันไปกินเนาะครับเนาะ แต่ว่า พ่อลุงว่ามีอีกสระหนึ่งครับที่เราจะสามารถไปหว่านแหได้อยู่
นั่น
เพราะว่ามื้อนี้พี่น้องจากชัยภูมิจะมาหาครับก็เลยต้องหาปลาไว้
นี่เรียนหันนั่นต้องกินดิ
เพื่อเฮ็ดสู่เพิ่นกินนำเนาะต้อนรับ
จะได้แข็งแรง เจ้ามาหับปะ มาหับพ่อบ่แบกมันนั่นบ่หับ มาหับพ่อผมบ่แบก
ช่วงแลงๆนะครับก็เราจะเตรียมอุปกรณ์อิหยังเรียบร้อยมาฮอดสระก็ปลาไป บ่าย 3-4 โมงเลยครับตอนนี้เนาะ ก็สระนี่แหละครับ อ้าย
ยังมาวาง
มาหว่านแหครับมื้อนี้พ่ออยู่ทางพู้นพ่อทางหลักครับพ่อลุงเนาะพ่อลุงก็จะหว่านคือกันครับใส่แห3ด่างครับมื้อนี้
ต้มบ้าน
ฮึบ
งมกันงม
แต่ว่ามันจะเข้าเฮือพุ่นน่ะ เสนียนในเฮือพุ่น
ห้าวก็ได้ห้าว
อู้นี่
เอ้าเอาแล้วโอ้ไพ่ขึ้นเลย
อัน รุกกันเนี้ยเจน
ไงวะ เดี๋ยว
ไม่ได้มาเล่นน้ำ
อยู่
นั่นละ
นี่โอ้พี่
เอาไปเน็กไป
ไหนเนาะ
เอาละ
จูดี
ที่เด็กอยู่ในแหดิไหม
เองวะ
เดี๋ยว
นานที่สองตัวไอ้ตัวนั้นมันออก
เดี๋ยวพอลุงห่าวกัน
บาทแรกเขากับหมานปลาขาวเลยครับปาด
เลือดแรงเลยนี่
ปลาทางนี่บ่ธรรมดา
ดอก
ก้อยพ่อก้อยตัวหลาย
ก็ใส่หมดแดงอ่ะ
แต่ว่าลง
บ่ลุงไปวานใส่ ห่วงยาง <laughs> เนี่ยมันหือยาก
ก้อยปลาเข้าบ่เคยกิน
ปาดทั่วใส่โล่ครับปลาขาวตัวนี้
โอ้โซโซ
<laughs>
นั่นแหละมันตัวนั้น
ปากคมพุ่นเนาะ
มามันบ่อนอยู่เนาะ
ปลาธรรมชาติทางนี่
โลพุ่นนี่
ปลาข้าวหลายนะครับ
โล 2-3 ขีดพุ่นนี่
ทาง กุดข่าอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีเนาะเป็นชื่อทางด้านปลาข้าวครับ
แต่ว่า จะเป็นแข็ง
เอาจุดเดียว
เดี๋ยวไปเอาถังมาไว้ก่อน
เอาไปใส่ จุด
นะครับ
มัน หาปลาในสานี่มันแท้ๆไป
หุ่นมันอยู่ล้อรถหุ่น
เดี๋ยวหาปลาในลูกมัน
ปลาคอตัวใหญ่มันออกมันไผ่บือออก
โอ้บอกเขาจะมันบ่ได้นะ
เกี่ยมตัวของใส่
นี่ไปเขาเหาะนั่นเบิดแล้วนะ
เดี๋ยวผมไปเศร้าออกมา
หันบ่สูบน้ำออกอีกจักหน่อย
บ่ได้เน็กกินเมื่อกี้ ไอ้ปลาคอออกตัวเศร้าบาทแรกไหนเป็นปลาคอแหละ
เขาใหญ่
ว่าไง
ใหญ่หลีบาด
ซักทุ่มถึกว่ะ
เออ
มันก็ไปอยู่ขอบคักเถอะป่า
พูดแล้วขึ้นไปหาขอบพูดแล้วปะคอ
<laughs>
มากลาง
ว่านกลางเขาว่านปลาข้าว ทั้งขอบซักซุ่มเอารถ
เอาที่บ้านคอไปเห็นมั้ย กันพลาด
โว้ ใส่โล่ตัวนี้
ตัวใหญ่แล้วก็
โลบ่ได้นี่
ซุ่มยังถึกเลยครับ
ข้าวมันบ่อนนี่ลูก
โลไป
บ่อนตัว
บ่ฮอด
ตุ่มวานนั่น
ทางนี้หน้าส่วนหลายจะเฮ็ดหน้าปังเนาะครับเนาะเสียงเขาเจ้าไล่นก จุดกระโพ
ของ
ว่านขอบฟังมันอยู่ขอบฟังดีว่าโอ้ปลาดุกกระโตมงามเลยครับ
เกือบบ่งุ้ม
<laughs> มันจะห่าวมันอยู่บ่เฮอปลาดุกนี่
ห้าวบ่ถือ
ไปน้ำตม
เออมันอยู่ในรอย
มีทุกอย่างแล้วรสชาตินี่
ตัวนึงตัวนึง
ธรรมชาติครับ
เหยียบหัวมันไว้นี่
ว่านแหวยังได้นะ
ตัวนี้ก็ใหญ่เว้ย
โอ้โห
เดี๋ยวอุ้ยหุยไหมตัวนี้ไหม
<laughs> โธ่ มันไปสูบสาใกล้ๆกันคือบ่มีปลาดุกดุนนี่
นี่รถว่าขึ้นเทิงเบิด
<laughs> ปลามาเที่ยวอ่าง
ปลาดุกนี่ สำใดสำหนึ่งหายากเด้
นี่ครับพ่อซักซุ่มเลยตัวนึง
จากจะไปทางใดอยู่
ปลาไหลเนาะ พักซุ่มก็ถือ
โอ้
เพิ่นกินแรง เป็นเสื้อ
แป๊บเดียวครับเราได้ปลาพอได้กินครับแล้วนี่ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ได้หลายแล้วล่ะเพราะว่าปลาค้าวซื่อๆเราก็คุ้มแล้ว <laughs> เมื่อวานบาทเดียวบาทแรกก็ได้ปลาค้าวแล้วครับ ว่าจุดประสงค์เรามื้อนี้อยากได้ปลาค้าวนั่นล่ะ หว่านเทื่อเดียวได้เลย
เว้ามากันเว้ามาเพิ่นก็ให้ออกมาอยู่หั่น
ครับปลาที่เราได้มื้อนี้มาหว่านแหครับปลาค้าวตัวหนึ่งปลาข่อถูกซุ่มนอกนั้นก็ปลาข่อไซส์น้อยบ่น้อยแล้วครับไซส์ใหญ่อยู่เนาะ กับปลาดุก
กลับไปไปอาบน้ำเลย
สวัสดีครับผู้จัดการ เขากำลังสัตว์กำลังสิออกร่วง
โอ้จะเป็นหอนเนาะ
ปลาค้าวเราครับ ส่วนหนึ่งฟักแหลกๆลาบเนาะครับอีกส่วนหนึ่งหัวปลาค้าวเราจะต้มนะครับมีปลาข่อใหญ่ตัวหนึ่งทางพู้นครับ ก็สิต้มคือกันเนาะ จัดเครื่องต้มเรียบร้อยครับ มื้อนี้ญาติๆจะมากินข้าวนำกันครับ ปลาค้าว เนื้อปลาค้าวครับมาลวน เราจะลาบเนาะส่วนนี้เนาะ
คันเราซอยเป็นตอนนี่เราเขาลวกเอาเด้ตุ อันนี้ฟัก ลวกเอาจั่งซี้
ลาบ ลวนให้สุก
หาเขียง
ครับปลาเรามื้อนี้เนาะปลาค้าว ปลาข่อใหญ่ <laughs> ใส่ไปเลย โอ้ยเต็มหม้อพอดีเนาะแม่
เห็นบ่
ป๊าดโธ่ น้ำน้อยพอดี
น้ำหน่อยเอาน้ำหน่อยๆละ
ที่ตำหม้อแกง
น้ำหน่อย
คนกลางคนกลาง ไม่บ่ บ่ฮัก
วัดเป็นงามเนาะ
ขนาดผู้ใหญ่ขึ้นยัง
วัดใหญ่อยู่
ข้าวคั่วครับ
บ่ฮัก ใคร
พริกป่น
พ่อเตยพ่อตุ่ม
วัดไอ้
ไหว
ลงไปนะ
ดอกบัวว่าขาวๆเลย
วัดดอกบัวนะ
ลาจับสองมือ ขอน้ำหนัก22 ตัว
เผ็ดบ่
น้ำหนัก 30 30เท่าไหร่
อืม
เอาลูกโดด
32รู้เป้าแล้วน้ำหนักเยอะก็ใครรู้เป้าแล้ว แล้วผู้ใดสิสูงกว่ากันมาทดลองบอกแล้วพวกเดียวสิเป็นวัด
อืม
น้ำปลา นะครับ
ด้วยแสดงด้วยเนาะ กวนซื้อไว้เบิดและบ่ตรงนี้กวน ตัวไหนครับนี่ ใช้สิบ่ได้หลายปานใดเด้อคุณนาย มีเท่าไหร่ให้ยายซะ
มันน้องมัน อยู่ดีละค่ะ
มื้อนี้อีหยังคือสิขาบบ่ส่วนแท้บัดนี้สิว่าสิย่างได้
ลูกโดดก็มีนะมัน
อันลูกว่าแม่เอ้ยฝนตกลมแห้งหลายซั่นหากว่าแม่นบ้านนั่นออกมันว่าออกในตัว ฝากอำเภอเกษตร หม่องเขาล่องแพสิ
บัดเดียวอะยกเลยเลยพี่เว้นพี่เว้นบัดเดียวอะ
เดี๋ยว
ยกเลย เดี๋ยวนี้เลย
โทรศัพท์
อันนี้ก็ของแม่แพรเพราะว่ามีลายแบบนี้
หัวปลาขาว
อันนี้ ไม่อันนี้สแกนลายมือลูกหูจัก อันโทรศัพท์รุ่น
เนี่ยตาก็จะเป็นหน่อย
ก็เหมือนกัน
บ่รุ่นยังนี่
เดี๋ยวพ่วงนี่ แจ้งนี่ละออดๆเนาะของเมียลุงสด
นั่นน่ะเต็มที่อยู่หั่น
จ้าบ่แย่แล้วก็สิเป็น
นั่งยังมานั่งน้ำพอกนะ
นี่ละนั่นนี่ละ
โทรศัพท์บ่ใส่แม่
นั่งตาก่อน
อย่าวนพ่อไปนั่งทางแม่ตาไป
เรียบร้อยนะครับมื้อนี้กินข้าวนำกัน
ตัวเล็กไม่กินข้าวไหมลูก
ญาติๆมากินข้าวนำกันนะครับมื้อต้มโฮม <laughs> ต้มโฮมกินข้าวนำกัน
นะครับมา
มากินข้าวแลงนำกันนะครับเด้อ โฮมนำกันมื้อนี้
กิน ลาบปลาข้าว
โดนได้กินเที่ยนึงครับ <laughs> ได้กินน้ำพะลุงนี่แหละทางพะลุงปลาคาวไหล <laughs> ต้มเนาะกับลาบครับ เมนูเด็ดเลยล่ะปลาข้าวนี่
ว่างๆไปซื้อไหมมื้อนี้ได้ตัวเดียว
<laughs> น้ำทั้งหลายอยู่พะลุงว่าจะสูบน้ำออกอีกอยู่ครับแล้วก็ไปลุยต่อ นะครับสานี่ปลาหลายอยู่ขนาดซักซุ่มยังขอบสายังได้เลย พอดีได้ตัวหนึ่งมาเขาก็มาเฮ็ดเมนูนะครับ หลักปลาข้าวคือทีนี้ลาบก้อย ต้ม และแกะมกนะครับ เมนูเด็ดๆทางนี้เนาะ
เสียบบ่ครับบ่ครับ
โดนๆเทื่อครับญาติๆจะมากินข้าวนำกันเนาะมื้อนี้ ญาติทางชัยภูมิก็มานำครับ พี่แพ้ว ก็มาเนาะพี่แพ้วเขาก็กลับมาแต่ ชัยภูมิครับ ก็เลยได้มากินข้าวนำกันหลายคนเนาะมื้อนี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ